เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย กบยาง NT ครับ NT Fox มายกเลย เต็มปาก สงสัยจะรอจังหวะนานนะครับ แมส จัดกบยาง NT นะฮะ ในเกาหลีติดต่อที่ Facebook ต้อม T Fishing นะครับ โอเคครับ ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย ปล่อยคืนนะครับ จัดกบยาง NT Fox ครับ